บทที่ 32 ขจัดความเชื่อแบบขี้แพ้ไปให้หมด คนส่วนใหญ่เชื่อในสิ่งที่พวกเขาเป็นอยู่ และด้วยความเชื่อแบบนี้ทำให้บางครั้งพวกเขายอมรับนิสัยไม่ดีบางอย่างที่ติดตัวมา โดยใช้ข้ออ้างว่านี่เป็นสิ่งที่ชะตาลิขิตกำหนดไว้แล้ว สำหรับผมแล้วผมคิดและเชื่ออยู่เสมอว่าผมไม่มีเวลาพอ ความเชื่อแบบนี้ติดตัวผมมาตลอด ในช่วงเวลาที่ผมเป็นผู้ใหญ่ คุณลองพิจารณาให้ละเอียดดูสิว่า ความคิดในแง่ลบบางอย่างนี้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรบ้าง ยกตัวอย่างในกรณีของผม ด้วยความเชื่อที่ว่าผมไม่มีเวลาพอ ทำให้ความจริงที่ว่าเนื่องจากผมมีเวลาไม่พอ ดังนั้นผมจึงทำงานไม่ค่อยทัน เกิดขึ้นตามมาและความคิดแบบนั้นทำให้ผมเกิดความเครียด เพราะผมไม่ยอมเสียเวลาไปกับเรื่องอื่นๆ และด้วยความคิดและความเชื่อแบบนี้นี่เองที่ปิดกั้นให้ผมไม่พบความสำเร็จ และอยู่แบบปราศจากความสุขมาโดยตลอด ความเชื่อแบบขี้แพ้ของคุณคืออะไร ความเชื่อแบบนี้ก็คือความเชื่อที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นคนไม่ดีพอ หรือโชคไม่ดีนั่นเอง บางคนเชื่อว่าเขาไม่สมควรได้รับความสำเร็จ บางคนเชื่อว่ามีคนอื่นบงการชีวิตของเขาไว้ทั้งหมด บางคนก็เชื่อว่าคนอื่นเอาเปรียบ หรือบางคนก็เชื่อว่าตนเองตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์ตลอดเวลา เป็นเหยื่อ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อแบบไหน ความเชื่อพวกนี้ล้วนแต่เป็นความเชื่อที่ไม่มีประโยชน์ เพราะมีแต่จะฉุดรั้งไม่ให้คุณได้พบกับความสำเร็จ ทุกครั้งที่ผมรู้สึกไม่มีเวลา ผมจะขจัดความรู้สึกแบบนี้ไปให้หมดทันที ผมอยากให้คุณทำแบบเดียวกันนี้ ลองสักครั้งแล้วจะประหลาดใจว่าทำไมความเชื่อแบบขี้แพ้จึงวนเวียนอยู่ในได้มากขนาดนี้ จึงวนเวียนอยู่ในหัวได้มากขนาดนี้ ข่าวดีก็คือ คุณหยุดความเชื่อแบบนี้ได้ง่ายๆ เพียงแต่ไม่คิดถึงมันเท่านั้น สัญญากับตัวเองให้แน่วแน่ว่าคุณจะเลิกคิดถึงเรื่องนี้อย่างตลอดไป และเมื่อไหร่ที่เกิดความคิดในแง่ลบให้รีบทิ้งไป เก็บเวลาและพลังงานให้คิดแต่เรื่องดีๆ